ความเชื่อเหนือวิญญาณ ตำนานเสือหรุ่นจอมอาคม ผู้กลับใจมาเป็นหลวงพ่อหรุ่นเก้ายอด เกจิดังไร้เทียมทาน หลวงพ่อหรุ่นเก้ายอด เดิมมีชื่อว่าตารุ่นใจพารา เกิดเมื่อราวปีพ.ศ. 2390 เป็นคนตำบลเชียงราก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บิดาชื่อนายน้อยใจพารา และมารดาชื่อนางคำใจพารา ครอบครัวมีอาชีพทำนามาแต่บรรพบุรุษ แต่นายรุ่นไม่เคยสนใจ ไม่เคยช่วยบิดามารดาทำงานเลย กลับมุ่งมั่นสนใจแต่วิชาอาคมไสยศาสตร์ เที่ยวสืบเสาะหาว่า มีพระเกจิอาจารย์องค์ใดบ้าง ที่เก่งกล้าในวิชาอาคมทางไสยศาสตร์ พอเจอก็จะหนีออกจากบ้านไปครั้งละหลายวัน บางครั้งก็เป็นเดือน เพื่อขอร่ำเรียนวิชาต่างๆ สร้างความระอาใจให้แก่ผู้เป็นบิดามารดาเป็นอย่างยิ่ง ครั้นอยู่ต่อมา บิดาและมารดาเห็นว่าจะเลี้ยงลูกคนนี้เอาไว้ไม่ได้แล้ว จึงได้ปรึกษากันแล้วก็บอกกับนายรุ่นว่า ถ้าเองไม่ช่วยพ่อแม่ทำมาหากิน ข้าทั้งสองก็เห็นจะเลี้ยงเองต่อไปไม่ได้ เพราะว่าเองเอาแต่เที่ยวเตร่อย่างเดียว นายรุ่นซึ่งเป็นคนที่มีทิฏฐิมานะแรงกล้าเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงก้มลงกราบพ่อแม่และพูดว่า ถ้าชีวิตยังไม่ตายเสียก่อน จะกลับมาสนองพระคุณพ่อแม่ให้ได้ต่อไป เมื่อพูดจบก็เก็บรวบรวมเสื้อผ้าข้าวของที่มีอยู่ใส่ในย่าม แล้วก็ลงเรือหายสาบสูญไปเป็นเวลานาน โดยที่ไม่มีข่าวและก็วี่แววอีกเลย จนกระทั่งปีพ.ศ. 2425 เสือหรุ่นใจพาราปรากฏตัวขึ้น โดยปล้นระดมทรัพย์มานับไม่ถ้วน ตลอดทุกตำบลในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และตำบลอื่นๆ ไม่มีใครที่สามารถจะปราบเสือหรุ่นลงได้แม้แต่กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพราะว่าเสือหรุ่นผู้นี้มีวิชาอาคมเก่งกล้า สามารถผูกหุ่น ลวงให้เจ้าหน้าที่จับมานับครั้งไม่ถ้วน แล้วตัวเองก็สามารถหลบหนีจากเงื้อมือของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ในสมัยนั้นไปได้ทุกครั้ง สร้างความปวดเสียนเวียนเกล้าให้แก่เจ้าหน้าที่ไปตามๆกัน ทางการสมัยนั้นเครื่องมือยุทธภัณฑ์ก็ยังล้าสมัย เจ้าหน้าที่ก็มีน้อย อีกทั้งยานพาหนะก็ไม่มีให้ใช้ดังเช่นสมัยนี้ จนกลายเป็นคำพูดในสมัยนั้นว่า นักเลงโตกว่าตำรวจ ดังนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงไม่สามารถจะปราบเสือหรุ่นได้ กิตติศัพท์ของเสือหรุ่นในสมัยนั้นเลื่องลือไป จนกระทั่งชาวบ้านทุกๆตำบลของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พากันนอนไม่หลับ ทำให้นายอำเภอต่างๆในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้เขียนประกาศปิดเอาไว้ตามที่ต่างๆให้เสือหรุ่นเข้าพบ โดยมีข้อแม้ว่า ให้เสือหรุ่นมาเพียงคนเดียว และห้ามพกอาวุธติดตัวมา โดยให้ไปพบกันที่บ้านพักในอำเภอ จะได้เจรจากันเพื่อเข้ารับราชการต่อไป โดยจะไม่เอาผิดในครั้งที่แล้วแล้วมา เมื่อเสือหรุ่นได้ทราบหนังสือประกาศของนายอำเภอ จึงรีบเดินทางมาพบนายอำเภอทันที เพื่อมอบตัวหวังกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดี แต่เสือหรุ่นติดกับนายอำเภอเสียแล้ว เพราะว่านายอำเภอจัดเจ้าหน้าที่และก็ชาวบ้านพร้อมทั้งอาวุธ รายล้อมบริเวณนั้นเอาไว้อย่างหนาแน่น เมื่อเสือหรุ่นเดินทางมาใกล้จะถึงที่นัดหมาย เสือหรุ่นได้ยินเสียงของนายอำเภอตะโกนมาว่า เสือหรุ่น จงหยุดอยู่กับที่ แล้วก็มอบตัวเสียโดยดี มิฉะนั้นเจ้าหน้าที่และก็ชาวบ้านที่รายล้อมอยู่รอบตัวเสือหรุ่น จะรุมเขาจับกุมในทันที ฝ่ายเสือหรุ่นเมื่อรู้ตัวว่าถูกลวง ก็มิได้สะทกสะท้านแต่ประการใด แต่นึกแค้นใจในอำเภอเป็นที่สุด จึงได้สำรวมใจเป็นสมาธิและภาวนาคาถาที่ได้ร่ำเรียนมา ผูกหุ่นลวงนายอำเภอไว้ แล้วหนีฝ่าวงล้อมรอดไปได้ นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เสือหรุ่นได้ทวีการปล้นหนักยิ่งขึ้น จนเจ้าเมืองพระนครศรีอยุธยาได้เรียกประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลต่างๆให้มาพบ และปรึกษาหารือกันว่า เสือหรุ่นนี้ยากแก่การปราบปราม อยากจะเกลี้ยกล่อมให้เสือหรุ่นกลับใจเข้ารับราชการเสีย จึงเขียนประกาศด้วยตัวของเจ้าเมืองเอง ให้เสือหรุ่นมาพบกับท่านโดยตรง โดยท่านจะไม่เอาโทษทัณฑ์กับเสือหรุ่นเลย เพราะว่าทางการต้องการคนดีเอาไว้ใช้ต่อไป เมื่อเสือหรุ่นทราบเรื่อง ครั้งแรกก็ยังลังเลใจอยู่เพราะว่าเคยถูกนายอำเภอต้มมาหนหนึ่งแล้ว แต่ใจหนึ่งก็คิดว่าตัวเองได้ก่อกรรมทำเข็นสร้างเวรกรรมไว้มากแล้ว ก็คิดอยากจะกลับตัวกลับใจ เลิกเป็นโจรเสียที จึงตัดสินใจเขียนจดหมายถึงเจ้าเมืองพระนครศรีอยุธยาว่า ตนยินดีที่จะพบกับท่านเจ้าเมืองทุกเวลา แต่มีข้อแม้ว่า ให้ท่านเจ้าเมืองมาเพียงคนเดียว เสือหรุ่นรับรองในความปลอดภัย และให้พบได้ในวันขึ้น15 ค่ำ ลานนวดข้าวหลังโรงสีเวลา 2 ทุ่มตรง ครั้นเมื่อถึงเวลานัด เจ้าเมืองได้มาถึงที่ลานนวดข้าวก่อน พอได้เวลาเสือหรุ่นจึงเดินแหวกพุ่มไม้ออกมาพบ ท่านเจ้าเมืองจึงพูดขึ้นว่า รุ่นเอ้ย สิ่งใดที่ผ่านมาก็ขอให้ลืมมันเสีย จงกลับเนื้อกลับตัวกลับใจเสียใหม่ ทั้งราชการยังขาดคนดีมีฝีมือเช่นเจ้าอยู่ ฉะนั้น ข้าจะแต่งตั้งให้เองเป็นกำนัน ปกครองคนในตำบลเชียงรากบ้านเดิมต่อไป เสือหรุ่นได้ฟังดังนั้นก็ตื้นตันใจถึงกับทรุดตัวลงนั่ง แล้วยกมือไหว้ท่านเจ้าเมือง แล้วก็กล่าวว่า จะพยายามปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุด นับตั้งแต่นั้นมา เสือหรุ่น ก็ได้ทำหน้าที่อย่างดีตลอดมา เวลาผ่านไป3 ปี ก็ได้รับพระราชทานยศเป็นขุนกาวิจนใจพารา หลังจากได้รับพระราชทานยศเพียง1 ปี ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกคือ เสืออุ่น ได้มาปรากฏตัวขึ้นในตำบลนั้น ขุนกาวิจนจึงเรียกเสืออุ่นเข้ามาพบ แล้วท่านกำนันตำบลเชียงรากหรือว่าเสือรุ่น ก็ได้อบรมสั่งสอนให้เสืออุ่นให้ประพฤติแต่สิ่งดีงาม ขอให้เลิกทำความชั่วเสีย เพราะว่าได้เคยสร้างเวรสร้างกรรมไว้มาก ส่วนเสืออุ่นนั่งฟังอยู่ก็มิได้รับคำแต่ประการใด กลับนึกในใจว่า ขุนกาวิจนเห่อยศศักดิ์ จนลืมเพื่อนเก่าๆเสียสิ้น จึงได้ลาขุนกาวิจนกลับไป ด้วยความไม่พอใจ จากนั้นเสืออุ่น ก็เริ่มออกไปปล้นทรัพย์คนแล้วคนเล่า โดยเสืออุ่นจะเอ่ยชื่อเสือรุ่นทุกครั้งที่ทำการปล้น ความทราบถึงเจ้าเมืองพระนครศรีอยุธยา จึงมีหนังสือถึงขุนกาวิจนให้เข้ามาพบด่วน ฝ่ายขุนกาวิจนได้รับหนังสือแล้วคิดว่าการครั้งนี้ เราคงต้องมีความผิดแน่ๆ เพราะว่าเจ้าเสืออุ่นถูกจับได้ซัดทอดมาถึง แล้วก็อีกประการหนึ่ง ใครๆก็ย่อมรู้ว่าเสืออุ่นก็คือสมุนมือขวาของขุนกาวิจนมาก่อน คงจะรู้เห็นเป็นใจกันแน่ จึงได้หลบหนีหายเข้ามาในกรุงเทพ แต่เจ้าหน้าที่ก็พยายามล่าตัวอยู่ตลอดเวลา ขุนกาวิจนเห็นว่าถ้าขืนอยู่ในกรุงเทพต่อไป มิวันใดก็วันหนึ่งต้องถูกจับแน่นอน จึงหนีย้อนกลับขึ้นไปบวชอยู่ที่วัดลำลูกกา ประมาณปีพ.ศ. 2431 โดยพระยานไตรโลกอดีตเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครั้งยังเป็นที่พระธรรมราชานุวัตร เป็นพระอุปัชฌาย์ บวชอยู่ได้ประมาณ3 พรรษาครึ่ง เมื่อเรื่องเงียบหายไป ท่านจึงเดินทางเข้ามากรุงเทพ มาประจำพรรษาอยู่ที่วัดอัมพวัน ถนนนครชัยศรีอำเภอดุสิต จังหวัดกรุงเทพ ต่อจากนั้น เมื่อลูกหลานทราบข่าวก็พากันมาพร้อมทั้งสานุศิษย์เพื่อขอของขลังจากท่าน ในระหว่างนั้นท่านยังไม่ได้ทำเครื่องรางของขลังไว้เลย ท่านจึงได้ลงมือสักหลังมาตั้งแต่บัดนั้น จนมีกิตติศัพท์ร่ำลือโดยเฉพาะยันเก้ายอด ที่ลือลั่นไปทั้งแผ่นดิน หลังจากมาจำพรรษาอยู่ที่วัดอัมพวันได้ไม่นาน หลวงพ่อหรุ่นก็ได้อาพาธกระเสาะกระแสะเรื่อยมา ด้วยโรคอัมพาต และท่านได้ถึงการมรณภาพเมื่อปีพ.ศ. 2471 ณ วัดอัมพวันนั่นเอง ไม่มีคำว่าสายเกินไป สำหรับการกลับใจ เพราะในชีวิตนี้สามารถกลับตัวได้เสมอ ขอเพียงมีใจที่มุ่งมั่นและตั้งใจจริงเท่านั้น ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ